ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องของผมพอดแคสต์โดยหมอวุ้นแพทย์หญิงวิภาวรรณ วัฒนนัยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโรคที่ทำให้คนที่เป็นเนี่ยตกใจทุกคนนะคะ นั่นก็คือโรคผมร่วงเป็นหย่อม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Alopecia Areata ค่ะ หมอก็จะขอย่อว่า AA ละกันนะคะ AA เนี่ยเป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยดันไปรบกวนการทำงานของรากผมตัวเองในบางจุด ทำให้สเต็มเซลล์บริเวณรากผมเนี่ยมันทำงานไม่ได้ แล้วก็สร้างเส้นผมออกมาไม่ได้ แล้วก็นำไปสู่อาการที่ผมร่วงเป็นหย่อมๆแบบเฉียบพลันค่ะ โดยลักษณะของผมร่วงที่เราจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือมันจะร่วงเป็นวงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบกลมนะคะ ก็อาจจะเป็นรูปร่างอื่น แต่ว่าขอบก็จะชัดเจน แล้วก็หนังศีรษะบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเรียบ มักจะไม่มีรอยแดง ไม่มีสะเก็ด แล้วก็มักไม่มีอาการคันหรือเจ็บร่วมด้วย สำหรับระดับความรุนแรงก็อาจจะมีหลายระดับด้วยกันนะคะ เป็นตั้งแต่อาจจะเป็นแค่หย่อมเดียว เป็นหลายๆหย่อม หรือว่าลามไปทางศีรษะ ในคนที่เป็นรุนแรงมากเนี่ยก็อาจจะลามไปที่ขนบริเวณอื่นด้วย เช่นคิ้ว ขนตา ขนรักแร้ ขนแขน ขนขา ตรงไหนที่มีขนก็คือร่วงหมด คำถามที่หมอมักจะได้รับจากคนไข้เนี่ยก็คือหมอคะ เป็นเพราะหนูเครียดหรือเปล่าถึงเป็นแบบนี้ หรือบางทีก็เป็นเพราะภูมิตกใช่ไหมคะ ก็เลยเป็น หมออยากจะอธิบายให้เข้าใจชัดๆตรงนี้เลยนะคะว่าโรคนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะความเครียด หรือว่าภูมิคุ้มกันตกนะคะ คือความเครียดอาจจะเป็นตัวกระตุ้นได้ แต่ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิด จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของโรคนี้ ส่วนความเข้าใจที่คิดว่าโรคนี้เกิดจากภูมิคุ้มกันตกอันเนี้ยไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานผิดปกติ ไม่ใช่ภูมิน้อย แต่เป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแอคทีฟมากเกินไป แล้วก็ดันไปทำลายรากผมของเราเอง ให้ทุกคนลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเหมือนรปภ.ประจำร่างกายเนาะ ปกติเขาก็มีหน้าที่จับคนร้ายป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆ แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยในโรค AA เนี่ยรปภ.ก็คือเกิดการเข้าใจผิดขึ้นมา คิดว่ารากผมเป็นผู้ร้าย แล้วก็ดันไปทำลายซะเองเนี่ย ผลที่ตามมาก็เลยผมร่วงเป็นหย่อมๆ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องป่วยหรือว่าติดเชื้ออะไรเลยค่ะ ข่าวดีก็คือโรคนี้ส่วนใหญ่ก็รักษาได้ อาจจะมีคนไข้บางส่วนนะคะ ที่อาจจะรักษายาก แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานในการรักษา โดยการรักษาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การฉีดยาสเตียรอยด์บริเวณหย่อมผมร่วงนะคะ ในกรณีที่เป็นหย่อมเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้เกินพื้นที่เนี่ยไม่ได้เกิน 10% ของหนังศีรษะทั้งหมด โดยอาจจะฉีดยาร่วมกับการใช้ยาทา เช่นยาทาสเตียรอยด์แล้วก็ยาทาไมน็อกซิดิลนะคะ ในกรณีที่รักษาวิธีนี้แล้วไม่หาย หรือในบางเคสที่เป็นเยอะมากๆ พื้นที่ใหญ่เนี่ยก็คุณหมออาจจะเลือกเป็นการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อแทนก็ได้ วิธีถัดไปก็คือวิธีที่เรียกว่า contact immunotherapy นะคะ โดยวิธีนี้คุณหมอก็จะให้ยาทาหนังศีรษะที่เป็นยาที่จะเข้าไปปรับภูมิคุ้มกันบริเวณหนังศีรษะ เพื่อให้เส้นผมเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้แบบปกติ ในกรณีที่รักษามาหลายวิธีแล้ว แล้วยังไม่หายเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องให้ยากดภูมิคุ้มกัน โดยยาพวกนี้ก็จะเป็นยารับประทานนะคะ โดยยากลุ่มนี้ก็อาจจะได้แก่ยาที่ชื่อเมโทเทรกเซต หรือยากลุ่ม JAK inhibitor นะคะ ซึ่งตรงนี้หมออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก โดยยากลุ่มนี้ก็จะจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ คำถามยอดฮิตอีกเหมือนกันนะคะ โรคนี้ถ้าเป็นแล้วปลูกไปเลยได้ไหม คือคำตอบก็คือหมอไม่ได้แนะนำให้ปลูกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการก็คือตัวรากผมอะค่ะ เขาไม่ได้หายไปไหน ลองนึกภาพต้นไม้อะค่ะ คือรากผมเราเนี่ยก็คือตรงที่เป็นส่วนรากของต้นไม้เนาะที่อยู่ใต้ดิน ในโรค AA เนี่ยตัวรากเขาเนี่ยมันไม่ทำงานเฉยๆ แต่ว่ารากมันไม่ได้โดนทำลายเสียหายหายไปเลย ไม่เหมือนในกรณีที่เป็นแบบหัวล้าน หัวเถิกผมบางแบบในคุณผู้ชายทั่วไปที่มาปลูกผม ในเคสแบบนั้นเนี่ยคือมันไม่มีรากผมอีกแล้ว คือมันเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนสุดท้ายเนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะรักษาได้ด้วยการปลูกผมนะคะ แต่ว่าสำหรับโรคผมร่วงเป็นหย่อมหรือว่า AA เนี่ยรากผมเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ เพียงแต่ว่าเขาทำงานไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกผมเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วก็ไม่ใช่วิธีการรักษาโรคนี้ด้วยค่ะ สรุปนะคะ โรคผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานผิดพลาด แล้วก็ไม่ได้เกิดจากการเครียดหรือว่าภูมิตก โรคนี้รักษาได้ไหมคะ คำตอบก็คือส่วนใหญ่รักษาได้นะคะ อาจจะมีส่วนน้อยที่ต้องใช้เวลารักษานาน ส่วนในกลุ่มที่รักษาได้เนี่ยก็จะต้องใช้เวลาในการรักษาประมาณอย่างน้อย 3-6 เดือน ถึงจะเห็นเส้นผมเนี่ยเริ่มงอกขึ้นมาเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ด้วยความที่โรคนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานเนี่ยแล้วคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเป็นกังวลแล้วก็เครียด ดังนั้นเนี่ยกำลังใจจากคนรอบตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับคนที่เป็นโรคนี้แล้วอยากจะปลูกผมนะคะ หมอแนะนำว่าให้รอก่อนหรือว่าไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ แล้วก็ ให้คุณหมอเขาให้คำแนะนำอีกทีค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการเรื่องของผมพอดแคสต์กับหมอนะคะ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ